กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ทรงทนทุกข์ด้วยโรคมะเร็งถูกกล่าวหาว่าตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงโดยหนึ่งในผู้ร่วมงานใกล้ชิดของพระองค์ตามจดหมายเมื่อวันอาทิตย์ ราชวงศ์อังกฤษอยู่ในความสับสนอลหม่านเป็นเวลาหลายเดือน กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงแจ้งให้สาธารณชนทราบว่าพระองค์ทรงเป็นมะเร็งภายใน1 เดือนที่ทรงห่างกัน กล่าวคือตามลำดับในเดือนกุมภาพันธ์และปลายเดือนมีนาคม พวกเขาทั้งคู่ได้รับประโยชน์จากการรักษา กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ถูกกล่าวหาว่าถูกทารุณกรรมโดยผู้ร่วมงานใกล้ชิดของพระองค์คนหนึ่ง ตามข้อมูลที่ส่งทางไปรษณีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 15 เมษายนนี้มันจะเป็นเดวิดไวท์ชายผู้ทำหน้าที่เป็นราชาแห่งแขนถุงเท้า เขาให้คำแนะนำแก่กษัตริย์อังกฤษในเรื่องตราประจำตระกูลและการจัดพิธีราชาภิเษกรายงานทางไปรษณีย์เมื่อวันอาทิตย์ ผู้ร่วมงานใกล้ชิดของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 คนนี้คงจะเข้ามาหาเขาในขณะที่เขากำลังเข้ารับการรักษาโรคมะเร็ง และให้เขาลงนามในเอกสารที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของเขา ปีเตอร์โอโดโนฮิลผู้ประกาศคำสั่งของสายรัดถุงเท้ายาวอยู่ที่โพสต์ใน วังถ่ายทอดสื่ออังกฤษข้อมูลที่ราชวงศ์อังกฤษยังไม่ได้รับการยืนยัน แหล่งข่าวบอกกับหนังสือพิมพ์อังกฤษว่า บางคนเชื่อว่าเดวิดไวท์จงใจพยายามเข้าใกล้ชาร์ลส์ลับหลังเพื่อที่เขาจะได้มอบบทบาทให้กับผู้สมัครที่เขาชื่นชอบ สิ่งที่เดวิดอาจไม่รู้ก็คือกษัตริย์ทรงเหนื่อยอีกในหนึ่ง เขาอ่อนแอนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีขั้นตอนที่เหมาะสม การใช้วิธีทางอ้อมเพื่อให้ได้พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ การแต่งตั้งบุคคลเข้ารับตำแหน่งในวังต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดโดยผ่านช่องทางราชการ แหล่งข่าวใกล้ชิดพระราชวังกล่าวในเรื่องนี้ว่า การเข้าหากษัตริย์โดยตรงนี้ไม่ควรเกิดขึ้น คุณต้องติดต่อกับราชเลขาส่วนตัวของในหลวงเสมอไมเคิลเวอร์นอนคลั่งไคล้เมื่อเดวิดตัดสินใจหลีกเลี่ยงทั้งระบบ เดวิดไวท์ได้รับการติดต่อจากนักข่าวทางไปรษณีย์เมื่อวันอาทิตย์ เขาปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้